สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หกปีไม่เคยลากลับบ้านเลย เจ้านายควักเงินก้อน ออกรถป้ายแดงให้ ลูกน้องทำงาน หก ปีไม่เคยลาหยุด เจ้านายออกรถป้ายแดงให้ขับกลับบ้าน วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่า สี่ห้าสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด โพสต์คลิปหลังลูกน้องไม่ได้กลับบ้านมา หก ปี จึงให้รถกระบะขับกลับบ้านโดยระบุข้อความว่า เสาหลักของครอบครัวเอาไปเลย เที่ยวให้สนุกพักผ่อนให้เต็มที่เด้อ โดยในคลิปลูกน้องคนดังกล่าวมาทำงานอยู่กับผู้โพสต์ถึง หก ปี ทำแต่งานไม่เคยขาดไม่เคยลา ซึ่งเจ้านายเห็นถึงความดีจึงเข้าไปถามว่าบ้านอยู่จังหวัดไหน ลูกน้องก็ตอบว่าอยู่ร้อยเอ็ด ผู้โพสต์จึงถามต่อว่าคิดถึงบ้านไหม ไม่ได้กลับบ้านมากี่ปีแล้ว ลูกน้องตอบว่า หก ปีแล้วครับ ก่อนที่เจ้านายจะยื่นกุญแจรถกระบะป้ายแดงให้ขับกลับบ้าน ซึ่งรถกระบะดังกล่าวเจ้านายคนนี้ออกเงินดาวน์ให้แสนกว่าบาท แล้วให้ลูกน้องไปส่งค่างวดเอาเอง เนื่องจากถ้าจะซื้อให้คงไม่ไหวเพราะราคาก็สูงอยู่ พร้อมกับอวยพรให้กลับบ้านอย่างปลอดภัย ส่วนลูกน้องก็ดีใจยกมือไหว้ขอบคุณเจ้านาย หลังเรื่องราวเผยแพร่ออกไปก็มีโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ร้อยเอ็ดอำเภอใดเนาะอ้าย กลับบ้านเฮาเด้ออ้าย นับถือใจอ้ายอีหลี ดีใจนำเพิ่นได้เจ้านายที่ดี ถ้าเรื่องจริงนี่ข้อยนับถือจิตใจเจ้านายของเจ้าเลย สุดยอด ใจเจ้าเกินร้อย มาอยู่นำกันฮอดหกปี เจ้าเพิ่งสิถามกันติว่าเจ้าอยู่จังหวัดใด ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามการที่มีเจ้านายดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งจริงไหมคะ ขอขอบคุณข้อความข่าวจากสยามนิว ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับฟังคลิปจากกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ